รือแจวหลวงปู่นาควัดระฆัง นะครับ สมเด็จต้องเรียกว่าพระสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังพิมพ์ แจวเรือจ้างนะครับ เดี๋ยวจะพามาให้ชมนะครับ เป็นพระที่ไม่มีการทำเก๊นะครับ เพราะว่าเก๊มาก็ไม่น่าจะขายใครได้นะครับ เพราะว่าไม่เป็นที่รู้จัก มากนักนะครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็ บอกเลยว่า เอาไปเป็นเทียบเป็นองค์ครูที่จะดูสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยมต่างๆได้นะครับ เพราะว่ามีมวลสารมีเนื้อมีความแกร่งความยุบ เหี่ยวย่นนะครับ ได้ เรียกว่าเป็นองค์ครูได้ดีเลยแหละครับ ผมเองก็ เพิ่งได้มาอีกองค์หนึ่งแล้วก็ให้พี่ชายไปองค์หนึ่งก็มี3องค์นะครับ ตอนนี้ก็คือองค์นี้ขึ้นคออยู่นะครับ ขึ้นคอทำอะไรก็ให้ราบรื่นนะครับ สังเกตดูว่าเนื้อจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องกันนะครับส่องให้ชมกันนะครับ ที่มาของการสร้างสมเด็จครั้งนี้นะครับ หลวงปู่นาคเป็นผู้สร้างนะครับ ประมาณปี 2495 นะครับ สภาพเนื้อจัดๆผิวแห้งก่ำนะครับ เริ่มแตกลายงาพิมพ์นี้หายากมากครับ น่าบูชา ขนาด 2.6 แล้วก็ คูณ 4.1 เซนติเมตรนะครับ องค์นี้เนื้อละเอียดเหนียวนุ่มนะครับ และเป็นพิมพ์เอกลักษณ์มาตรฐานของหลวงปู่นาคครับ ส่องเห็นมวลสารเป็นจุดเป็นเม็ดเล็กๆ เนื่องจากมีส่วนผสมผงเก่าสมเด็จโตเยอะครับ เอาไปบูชา แทนได้ครับ สนใจหรือชอบเชิญ เช่าหาบูชาหรือไปเจอตามตลาดตามอะไรเนี่ยก็ อย่าให้หลุดมือไปนะครับนะ ราคาก็ไม่น่าจะ หยาบหรือแพงจนเกินไปนะครับ เช่าหาบูชามาเป็น ติดตัวไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่องกล้องขยายให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สมัยนั้นนะครับเป็นส่วนผสมและสร้างพิมพ์ใหญ่ๆอีกมากมายครับหลายพิมพ์และ แต่ละพิมพ์ก็แยกออกเป็นหลายๆเนื้อหามี แก่ปูนแก่น้ำมันตังงิ้วและแต่ละท่านเนี่ยจะสร้างและส่วนผสมในแต่ละครั้งที่ท่านสร้างเนี่ยแต่ทุกครั้งที่ท่านสร้างก็จะมีผสมของสมเด็จวัดระฆังทั้งสิ้นอีกทั้ง ท่านใดมีวิชาที่ร่ำเรียนมานะครับ ในสายตาของสมเด็จโตซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่วัตถุมงคลของท่านจะมีประสบการณ์ดีอยู่เสมอพิธีปลุกเสก หลวงปู่นาคท่านได้อาราธนาพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุค สงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองหลายท่านมาร่วมปลุกเสก นักเลงพระยุคก่อนๆบอกว่าพระสมเด็จหลวงปู่นาคนั้นสามารถใช้แทนพระสมเด็จวัดระฆัง ของเก่าได้เลยหลวงปู่นาคเป็นพระที่มีเมตตามากใครมาทำบุญ หรือมาสักการะที่วัดท่านก็จะแจก พระให้เสมอนะครับวัตถุมงคลท่านไม่มีเชิงพาณิชย์ท่านสร้างเพื่อแจกครับดังนั้นวัตถุมงคลของท่าน จะเน้นเมตตามหานิยมค้าขายและโชคลาภเป็นหลักนะครับเดี๋ยวจะมาส่องให้ทุกท่านได้ พิจารณาได้ดูกันนะครับ สังเกตดูว่า มันจะมีความยุบแยกเหี่ยวย่น นะครับ ที่ น่าพิศวงมากนะครับ แล้ว หลายๆอาจารย์หลายๆยูทูบเบอร์นะครับ ก็ได้ลงความเห็นกันแล้วว่า พระพิมพ์นี้ไม่น่าจะการทำเก๊มานะครับเพราะว่าถึงทำเก๊มาเนี่ยก็ขายไม่ได้ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มที่จะ ทำเก๊มาสังเกตดูว่า ดูรอยแยกรอยยุบรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับ แล้วก็บางทีก็มีมวลสารเม็ด เขียวเม็ดแดงนะครับผงพุทธ มงคลนะครับ ของสมเด็จโต เป็นส่วนผสมที่ใช้ในสมเด็จพิมพ์นิยมต่างๆนะครับของ วัดระฆังเองนะครับ สมเด็จพิมพ์นี้ ก็จะเป็นรูปนะครับเป็นรูป พระประธานนะครับแล้วก็รูปเจดีย์ของวัดระฆังรูปโบสถ์นะครับแล้วก็เป็น รูปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับส่วนท่านสมเด็จเนี่ย ท่านก็แจวเรือจ้างนะครับมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับ ก็บอกว่าสมเด็จโตเนี่ยท่าน ได้มีชาวบ้านพระนครเนี่ยนะครับ แทงหวยกอขอในยุคนั้น ก็ชาวบ้านก็แห่กันไปแทงตอเต่านะครับตอเต่าคือชื่อย่อของท่านสมเด็จโตนะครับ แล้วก็ถูกกันทีนี้ท่านสมเด็จท่านก็เลยเป็นปริศนาธรรมนะครับพอไม่มีคนมาแจวเรือท่านก็แจวเรือ ไปมาอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นว่า มันไม่มีคนนะครับไปงมงายอยู่กับเรื่อง เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเรื่องการพนัน นะครับในยุคนั้นก็เป็นมาที่น่าสนใจนะครับส่วนเนื้อหาจัดจ้านมากครับดูขอบตัดนะครับ ดูขอบตัดอย่างนี้ถ้าไปเจอสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังหรือสมเด็จ พิมพ์เจดีนะครับถ้ามีขอบตัดอย่างนี้เนื้อแบบนี้ผิวอย่างนี้นะครับ ท่าน ก็สามารถที่จะได้มีโอกาสที่จะได้พระสมเด็จแท้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะสังเกตดูว่าจะมี รอย ยุบรอยแตกนะครับรอยปูไตนะครับ เป็นเนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดสวยมากอย่างที่ผมนำเรียนมาแก่ข้างต้นนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็พอๆกันนะครับสวยพอๆกัน นะครับ ผมเองเป็นคนที่ชอบมากนะครับถ้าส่องกล้อง 1000x เนี่ยก็จะเห็นแบบเม็ดทองเม็ดได้ละเอียดกว่านี้นิดนึงอันนี้ผมก็ ก็ เป็นมือใหม่นะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับนำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ